สวัสดีครับ สวัสดีนะครับ เอฟ ซี แฟนหวยนะฮะสลับในที่ในช่องนะครับเนาะหวยลาวทุกๆท่านกันเลยนะครับเนาะอ่ะกลับเข้ามาเข้าอีกแล้วนะครับสลับในสูตรนี้ก็เข้าไปในที่ในสามตัวเลยนะครับก็จะเป็นในสูตรสามตัวสูตรเดิมเลยนะครับเป็นสูตรห้าสองนะครับสูตรห้าสองเนาะที่เข้าไปนะครับในที่นะฮะผลที่ออกนี่ก็จะเป็นในที่ในศูนย์สามเจ็ดนะอืมนะครับนี่แหละอ่ามันเริ่มเข้ามาแล้วนะเริ่มเข้ามาก็ตามต่อแล้วกันนะครับทั้งสามสูตรเลยนะในสูตรห้าสองนะครับสูตรห้าสองสูตรสองแปดสี่แล้วก็สูตรหนึ่งเก้าสองทั้งสามสูตรนะครับซึ่งก็มาดูในสูตรห้าสองกันก่อนเลยนะครับสถิติก็ใช้มานานมากๆแล้วนะครับสำหรับในสูตรนี้ สองสาม เดือนแล้วมั้งใช้นะครับนี่สถิติย้อนหลังไปในก่อนหน้านี้นะครับก็อาจจะมีตัดเข้าในล่างบ้างก็มีนะครับเนาะนี่ตัดเข้าล่างนะฮะเนาะ ก็เว้นมาสองงวดที่ไม่เข้าแล้วก็มาเข้าสามตัวเลยนะครับในสูตรนี้นะแต่มันไม่เข้าตำแหน่ง เดี๋ยวรอรอดูตำแหน่งที่มันมาเลขเด่นบ่อยๆก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์นะฮะเป็นกำลังใจให้กันด้วยเนาะอ่านี่แหละนะฮะสูตรหวยมีเข้ามีหลุดนะครับซึ่งก็นะครับในล่าสุด หลักร้อยนะครับหลักสิบแล้วก็หลักหน่วยหลักร้อยนะครับเป็นสามกับสี่หลักสิบเป็นนะครับสามกับสี่เหมือนกันเนาะอ่านะครับสามกับเจ็ดมาซะนะฮะมันต้องสามกับสี่ สามกับสี่ อ่าหลักร้อยหลักสิบนะเหมือนกันนะครับสามกับสี่แล้วก็หลักหน่วยเจ็ดกับแปดนะครับนะก็ขอให้เข้าอีกแล้วกันเนาะในในในสูตรนี้นะครับจับสามตัวนะครับก็จะได้นะครับในที่ในสาม สาม สาม เจ็ด สาม สาม แปด สาม สี่ เจ็ดนะฮะแล้วก็สาม สี่ แปด ต่อไปนะครับหลักร้อยเป็นสี่นะก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ สาม เจ็ด สี่ สาม แปดแล้วก็สี่ สี่ เจ็ด แล้วก็จะเป็นในที่ในสี่ สี่ แปดนะครับเนาะอ่ะงวดที่แล้วเข้าสามตัวรอบนี้จะเข้าไหมนะฮะจะถูกไหมสำหรับในสูตรนี้นะฮะก็ลองนำไปลุ้นแล้วกันนะครับมาสาม เจ็ด ศูนย์ ศูนย์ สาม เจ็ดเนาะ อ่านะครับนี่แหละ อ่ะขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับอ่ะสาม เจ็ดมาอีกแล้วเนาะสาม เจ็ด สาม แปดนะหรือตัดสี่ แปดเนาะอืมนะฮะสาม แปดเนี่ยในตรงนี้นะฮะ สูตรแรกนะครับผ่านไปนะสูตรห้า สองนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรนะครับสองแปดสี่สูตรสองแปดสี่ในสูตรนี้นะครับในงวดที่แล้วนะฮะผลที่ออกก็จะเป็นในที่ในหนึ่ง ศูนย์แล้วก็สามเจ็ดนะตัดเข้าไหมหนึ่ง ศูนย์ตัดเข้าไม่เข้านะมันก็มีศูนย์มีเจ็ดอยู่เนาะอ่ามีหนึ่งอยู่เนาะอืมมีครบทุกตัวเลยนะครับ แต่เจาะไม่เข้านะครับในในในสูตรนี้นะครับเนาะอ่ะมาดูในล่าสุดสำหรับในสูตรนี้นะฮะสูตรสองแปดสี่ ซึ่งสูตรนี้ก็ก็เข้า ก็มีเข้าบ้างหลุดบ้างนะสถิตินี่ แต่หลังๆนี่ก็ก็จะหลุดยาวหน่อยนะครับเนาะ หลุดเยอะหน่อยนะครับหลังๆนี่ อืมแต่ในตำแหน่งตรงนี้ก็มาเลขเด่นบ่อยอยู่เนาะ ในหลักหน่วยนะครับซึ่งในล่าสุดนะฮะก็มาทุกหลักเลยเนาะเลขเด่นนะฮะ อ่า ส่วนในล่าสุดก็เป็นในที่ในหนึ่งกับสองในหลักร้อยนะฮะหลักสิบ แปดกับเก้าหลักหน่วยก็จะเป็นในที่ในสองแล้วก็สามนะครับจับสามตัวในสูตรนี้แล้วก็จะเป็นนะครับในที่ในหนึ่ง หนึ่ง แปด สอง หนึ่ง แปด สาม หนึ่ง เก้า สองแล้วก็หนึ่ง เก้า สามนะครับสลับในสูตรนี้ส่วนในหลักร้อยเป็นสองนะก็เป็นในที่สอง แปด สอง สอง แปด สาม สอง เก้า สองนะครับแล้วก็สอง เก้า สามนะครับสลับในสูตรนะฮะสูตรสองแปดสี่นะสูตรสองแปดสี่ก็งวดที่แล้วตัดไม่เข้าเนาะอ่าก็รอบนี้ก็ หวังว่าจะตัดเข้าแล้วกันนะครับเนาะตัดตัวไหนก็หนึ่ง แปด หนึ่ง เก้านะแต่หลักหน่วยมาเลขเด่นบ่อยนะช่วงหลังนี้นะครับก็อาจจะเน้นสองก็ได้กับสามนะสอง แปด สอง เก้านะสาม แปด สาม เก้าอ่ะเมื่อกี้ก็มีสาม แปดอยู่เนาะแต่ถ้ามันชนกันมันไม่ค่อยจะออกเนาะอืมสูตรสามตัวเนี่ยถ้ามันตัดสองตัวมาแล้วมันชนกันมันไม่ค่อยจะออกไม่ค่อยจะมาเลยนะฮะเนาะอ่ะก็ลองไปลุ้นแล้วกันนะครับเนาะในสูตรนี้ต่อไปนะครับก็จะเป็นในสูตรที่สามนะครับก็จะเป็นในที่ในสูตรหนึ่งเก้าสอง อืมนะฮะสูตรหนึ่งเก้าสองในสูตรนี้ผลในงวดที่แล้วก็จะเป็นในที่ในหนึ่งศูนย์สามเจ็ดนะฮะ ซึ่งมาดูในสถิติในสูตรนี้ สถิติในสูตรนี้หลักหน่วยอ่านะฮะ หลักหน่วยก็หลังๆนี่มาเลขเด่นบ่อยอยู่เนาะสองตัวมาหนึ่งตัวซึ่งล่าสุดห้ากับหกเนาะ อ่าหรือเน้นห้ากับหกเนาะในงวดนี้นะฮะ นี่ก็มีสามแปดอีกแล้วนะ อืมสามแปดสามเก้าเนาะ ชนกันทั้งสามสูตรเลยนะนี่นะฮะอ่ะล่าสุดสูตรหนึ่งเก้าสองนะครับหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยจับสามตัวนะครับก็จะเป็นนะครับในที่ แปด สอง ห้า แปด สอง ห้า แปด สอง หก แปด สาม ห้า แปด สาม หกแล้วก็จะเป็นในที่ในเก้า เก้า สอง ห้า เก้า สอง ห หก เก้า สาม ห้า เก้า สาม หก นะครับเนาะอ่ะก็ลองนำไปตัดแล้วกันนะจะเป็น แปด สอง แปด สาม หรือ แปด ห้า หรือ เก้า ห้า เก้า สาม หรือ เก้า หก หรือ แปด หก อยู่ในนี้นะฮะผมว่ามีลุ้นเนาะสลับในที่ในสูตรนี้นะฮะก็ลองนำไปพิจารณากันดูแล้วกันนะครับสลับในสูตร หนึ่งเก้าสอง นะฮะ ก็ครบทั้งสามสูตรแล้วเนาะนะฮะหรืออาจจะนำไปเปรียบเทียบกันกับในสูตรนะครับสูตรนี้นี่ ลง สูตรนี้เป็นสูตรสองตัวบนล่างเนาะ ลงงวดแรกไม่เข้านะลงงวดสองก็ ก็มีเลขเด่นอยู่เนาะแต่แต่แต่มันจับคู่กันไม่ได้นะครับเนาะเออนะครับตรงนี้เป็นสามหน่อยก็มีสาม เจ็ดมาแล้วเนาะถ้าเพิ่มแต้มแต่มันเยอะไปนะเป็นสูตรหกชุดเท่านั้นนะครับลงงวดแรกไม่เข้างวดสองก็ไม่เข้าลงงวดสามนะครับลองดูแล้วกันนะตามต่อนะครับเนาะอืมในสูตรนี้หกชุดเท่านั้นนะครับเนาะส่วนมากก็อ่ะนี่ก็มีแปดอีกแล้วเนาะแปด สอง แปด สามนะแปดเยอะเนาะนะครับแล้วก็สองเยอะด้วยนะในหลายๆสูตรนะครับอันนี้เป็นสองสูตรสองตัวเนาะอ่านะครับก็ลองนำไปลุ้นกันดูแล้วกันนะครับครบทั้งหมดแล้วนะสำหรับในสูตรหรือท่านไหนเลือกไม่ได้นะฮะว่าจะเอาเลขไหนก็รอสรุปนะครับในคลิปถัดไปแล้วกันงวดที่แล้วสรุปก็เข้าเนาะในที่ในศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์งวดก่อนก็เข้าเก้าหนึ่งเข้ามาสองงวดติดๆแล้วนะฟันศูนย์ตัวเดียวเลยนะนี่ศูนย์เน้นๆนะฮะใครเป็น เอฟ ซี ตัวยงก็จะได้ในชุดนี้ไปนะนี่เจาะศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์เนาะเออนะครับเสียดายสามตัวเนาะสามตัวเลยมีศูนย์มีเจ็ดแล้วเนาะอ่ามีศูนย์มีเจ็ดแล้วนะอ่าแต่ไม่ได้จับไปได้สามเนาะ <laughs> น่าจะเป็นแปดเนาะอ่าจะถูกสามตัวสักหน่อยก็ไม่ได้นะครับเนาะอ่ะและนี่ก็เป็นในสูตรสามตัวนะครับทั้งสามสูตรนะครับสูตรหนึ่งเก้าสองนะฮะสูตรนะครับห้าสองแล้วก็สูตรในที่ในสูตรนะครับสองแปดสี่นะครับโดยเฉพาะในสูตรนะครับในสูตรนี้สูตรห้าสองนะก็ขอให้ถูกอีกขอให้เข้าอีกแล้วกันนะครับสลับในสามตัวนะครับเนาะอืมนะฮะก็อย่าลืมนำไปตัดสองตัวนะเผื่อมันจะมาสองตัวล่างนะครับก็ยังไงอย่าลืมกดไลค์แล้วกันนะครับเนาะแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ